สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางโค้งสุดท้าย ของ ปู่ พระธุดงค์ครับ FC ครับผม แนวทางโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับเนาะ มาย้ำครับ FC ครับผมว่าสิเป็นตัวใด ก่อนที่ไปชมคลิปของ พระธุดงค์ออกจากถ้ำ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับ FC ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อมื้อนี้เพิ่นที่ฟันธงให้ตัวใดนะครับ FC ครับผมเพิ่น ได้เพิ่มเติมบ่นะครับเนาะ ปกติเพิ่นที่ได้โค้งสุดท้าย อยู่ตลอดเวลาครับ FC ครับผมมื้อนี้มาฟังเพิ่น สูตร 3 ตัวของพระธุดงค์ครับ FC ครับผมอันนี้ก็คือกุฏิของเพิ่นนะครับเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะเดี๋ยวพอไว้สิไปเอิ้นเพิ่นก่อนครับ ว่าเพิ่น อยากข้าวนะครับเด้อ มาผู้เดียวปูมื้อนี่
ไฟบ่มาคนเดียว
โอ้ไฟเป็นยังล่ะ ไฟดับดิ ครับ FC ครับผมปู่เพิ่นก็กำลังออกมาเนาะครับเนาะ ฟังเพิ่นที่เว้าสู่ฟังนะครับเด้อ FC ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล มักกะจัดขัดขับพานครับ คันมาคันชอบกะ ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ FC ครับ
19ตัวเดียว
ฮะ
19ตัวเดียว
เดียว
เดียวตัว
เดียวเลยบ่ปู่
เดียวตัวเดียว
โอ้โธ
10
่
เฮ็ดรุ่นโค้งสุดท้าย
โอ
แต่โค้งที่ท้ายมันได้6ตัว
้ ครับ
เก็บก็เป็นหาง3หางอ้อน3ตัวหางเดียว
เออ
ต้องว่าต้องหันว่ามัน
เอ้า อันปล่อยไปชุดแรกนี่เด้ปู
คนละอันนั่น
คนละสูตรป่ะ
คนละสูตร
โอ้
อันนี้คงว่าไทย
โอ้อันนี้โค้งสุดท้ายเลย
ที่เขามีอีกแล้วนะ
เออ
แต่ว่าไอ้ที่ เน้นๆไอ้19แต่ว่าคันผู้เขาเจ้าซื้อเงิน19ก็11แล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงนะ
อันนี้คือว่ามีสันปู
เอาอันตัวนี้มันกี่ได้เลยว่าเกียน
โอ้ตัวชื่อได้
มันมีตัวเดียวนะ
ครับ เด่นไปเลย
เด่นไปเลย
ครับ
19บ่มี เดี๋ยวแต่ผู้มักกลับมักขึ้นมักลง
สามตัวบนนี่ เดียวไปเลย638ปู
แมน
ไม่ คืออยากตายใช่ 6 3 8เดียวชุดล่าง 24 26อันนี้เป็นสูตรไหมบ่ปู
แม่น
27
ลองมือขันเลย ถ้าได้ปล่อยเสียได้นั่น
46 โอ้สูตรนี่
แม่นกันมันเข้านี่ จังสี เอาต่อขันบ่เข้าก็จังสีแล้วเลยนะ
47
มันเข้ามาแล้วสองงวดนะ
67
นี่ละงวดที่สาม แต่เรียกหลายตัวอยู่แต่ว่ามันบ่ผาด
ชุดนี้
แม่น
มันเคยเข้ามาแล้ววะเถอะ
มันเคยเข้ามาแล้วสามเทียแล้ว
ก็เลยเอามาปล่อยรอบเมืองบัดนี้
แต่ว่าจะลืม19เด้อ
โอ้ลืมตัวละ19นี่บนหรือล่างปู
ล่าง
ล่าง
อย่างเดียว แต่ว่า เลขวิ่งของเสียเล่งเงินก็เก่าไหม เราก็มาเก่า
ครับ
เลขวิ่ง
ตัว เด่นเด่นนี่คือ19
19
ตัวเดียว นอกนั้นกันคือร่องด้วยครับ FC ครับ
แล้วแต่ผู้มักเด้อไอ้ ขึ้นลง
ขึ้นลงนี่คือเอาหัวขึ้นหัวลงบ่
แมน อาจจะเป็น16 61ก็ได้
เออ
มันเป็นได้สองอย่างเลยอันมันเคยเฮ็ดเส้นแล้วอันนี้
ครับ
<coughs> อันเก่าเลย
วันทงโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
แมน สุดท้ายแล้วว่ามี
วันทงโค้งสุดท้ายแต่ตัวกันเอาไว้16เอาหัวลงสักหน่อย
มันก็แล้วแต่ผู้มักบ่มักแต่ว่า
ครับ
ปูให้ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
ซูมูนี่ก็เห็นว่า24 26 27 42ไอ้46 47 67นี่ เป็นตัวกันเอาไว้
ตัวกันหน่อย
ตัวเด่นๆคือ3ตัวบนครับวิธีครับผม638
ว่ากูเกิน เขาซื้อเป็นเขาเป็น อันสามตัวนี้เขาไปแยกว่าหันกระถือได้เขา ไอ้
ครับ
แนวให้404เนาะ
ครับผม
เขาเอาไปเฮ็ด ได้ซื้อไหม
เออ
โอ้ บาดเจ้าของว่าได้ยัง เอาส่งมาก็ใส่เด้อมัน
<laughs>
ก็ ส่งมาให้อยู่เลยว่าก็ได้ใส่อยู่
ชุดบนชุดล่างแยกให้เรียบร้อยครับ3ตัวบน ชุด3ตัวนี่ เต็งโต๊ดเนาะปูเนาะ
เมียน กันไว้
เต็งโต๊ด สุด เป็นเฮ็ดหยังล่ะปู
เด็กคนมาหาเราบอก
โอ้ครับ
เป็น นั่น ไอ้คอยถือไอ้ นั่นถือกัน044นั่นถูกเงินอัน เขาได้บอก
โอ
เจ้าของบ้อกเขาอยู่แต่ว่าเขาบอกว่า
ครับ
เอาบนน้ำแนวนะแนว ปูว่าเอาบนจะเสียนะเพราะว่ามันเฮ็ดได้แต่ลังนี่
ครับผม อ๋อ
44บัดนี้สัตว์ทั้งนี้มัน แม่นคุ้มเขาอยู่
ครับ
เจ้าของเป็นผู้เฮ็ดได้
เออ เป็นหยังคือบ่เอาบ่ติ
บ่เอาไอ้ คันแม่นมันมาออกไอ้ ตัวเนี้ยไอ้
ครับ
มาออกกันลางนี่ได้เงิน
โอ้
6-7 หมื่นอยู่ อันนี้ปูเลยว่า
มัน มันเพิ่นออกบนบ่ดิ ออกบนก็ได้สามตัวอยู่เด้ปู
ก็ได้หยังไอ้ คันมันบ่โทรมาพอสองเที่ยฮอดบ่ซื้อ
โอ้
เราโทรมาหาว่าเอ้ยปูเอานำเอาบนให้นำเนี้ยไอ้แกหายสิเนี่ยมัน้
โอ เขาโทรมาย้ำปูก็ได้ได้น้ำเขา
เว้ยปูเฮ็ดได้มันซีซีนี่มันเรียกลางเลยมัน
เออครับ
เอายักขึ้นบนเนี้ยว่าซั่น
เออ
ก็เลยเอา ร่องน้ำเขา
ครับผม
ออกบนว่านี่โอ้ เสียงแล้วอ่ะ
เอาตัวเน้นๆนะครับได้ที่ครับผมโค้งสุดท้ายสามตัวเน้นๆ638ครับ แล้วก็สองตัวล่างครับ19เน้นชุดบนสามตัวเต็งโต๊ดนะครับ เน้นชุดล่างตรงๆคือ19ครับ กลับบ่ปู
เดี๋ยวแต่ FC
โอ้เลยแต่สิกลับบ่กลับขึ้นอยู่กับความมักความชอบครับพี่ครับผม แต่ว่าของปูนี่
พอเลี้ยงปูนี่ บ่กลับ
ไม่มีกลับ
บ่มีกลับ
โตบ่มักได้ปูตัวไหน
บ่มี
บ่มีงวดนี้มักเบิด
มักหมด
เอาครับ FC ครับโชคมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม